ฮัลโหลเจ๊
ไงพี่
หนึ่งหนึ่ง
ไม่เอาตาพี่เอาตาอัปเดต
Counter Blox ป่ะ เออ เออ Counter Blox กัน
ทำไม
อยากยิงหัวมึงอะ
ทำไมต้อง โอ้
มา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 หนึ่งหนึ่ง Counter Blox กันดีกว่า
อ่าเดี๋ยวกูเอาเกมเลยแล้วกัน
ดีแล้วกูก็ขับ
อืมกูยังจำได้เลยครั้งในมึงต่อให้กูสุดท้ายมึงแพ้
เฮ้ยไม่พูด
อ๋อต่อให้กูเจ็ดต่อสามไม่ใช่
แฮ่แฮ
ฝั่งกูเจ็ด่ฝั่งมึงเอ้ยพี่มันโดนพกกันเว้ย
โดนพกเหรอเอาเลย
มาจีมาปากดีจังแต่มันมีดีก็พอ
โอ้โหแท็กนาย ทำไมถึงเจ้าถึงชอบเล่นแท็กนายอะไรขนาดนั้นน่ะ
คือความรวมมันอยู่ที่การคิดของนิ้วกูเอง
เลยมาโดน
อีอี ได้ได้เจอกัน
โอเค
เจอกู
เจ้าเรา
ฮะกูบอกแล้วเชลเทล
แต่ละอัปเดตนี่แม่งแบบเป็น เกี่ยวกับตัวเก่าๆที่กูเคยใช้หมดเลย
เฮ้ย เจ้ายังคงไม่เลิกลาจากอีเกิลเลยสินะ
จิวแต่มันจะเพิ่งจิวให้
ใช่
ยังไงวะ
กูว่ากูไปวางระเบิดน่าจะดีกว่า
ไป
นายคิดไปเองเลย
เล่นไปวะน่ะ ไอ้
เออ
หลับไปเลยน้องกู
เฮ้เฮ้ เฮ้
<laughs>
เฮ้ หน้านี้
กูไม่ยอมโผล่ตัวออกทุยกูไม่ยอมโผล่ตัวออกไปหรอก
เรียกเยอะป่าแดงมัน
คนที่ต้องโผล่มาคือเจ้ายังไงล่ะ
อย่างนั้นสินะแต่เจ้าคงไม่ยอมมันไม่เป็นไรข้าจะยิงเจ้าด้วยปืนของข้าเอง ฮันแน่ เฮ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้เกินลอยหลังอ่ะครับ กูจะไม่ยอมเสียค่าโง่ให้แด่มึงอีกแล้วชิ
แต่พี่ไม่เคยฉลาดนะ
มึงจะกลับเปล่า
ไอ้ บังอาจโอหังนัก
นัก นักอะไรพี่
โอหัง
ไอ้เหี้ย
แฮ
ตกใจ
่ เฮ้ยเป็นที่เหรอ แหมมันเป็นความแหลกของการพิมพ์
มึงต้องกด อี คิว ด้วยพี่ แล้วก็ E C R Enter
คิดว่าจะกูจะโง่กดโดนอย่างนั้นเลยชี
มึงก็เป็น Ultimate ขวาด้วยเวยอ่า
อุ้ยเหี้ย
น่าจะปืนประเภทเอ้ยเหี้ย
อะไร
เกือบตกน้ำไอ้เหี้ย
อ้าวพูดงี้รู้เลยอยู่ไหน
ใช่
เกือบตกน้ำ เฮ้ยแน่แน่
กูกู กูกูพี่กูอยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่ ไอ้
เฮ้
ไม่โดนได้ไงวะ
มาแล้ว
กู ใกล้ขนาดนั้นมันไม่โดนได้ไง
เฮ้ ไม่อ๋อเบียร์
ใช่ฝั่งนั้นก็มีน้ำพี่
โอ้ยกอดเป็นไปได้อย่างไรกัน
แต่ประเด็นนะพี่ตอนที่มึงบอกว่ามึงรู้แล้วอะแล้วมึงหันหลังไปกูเกือบยิงโดนหัวมึงแต่มึงก็ยังไม่รู้ตัวว่ากูอยู่ด้านหลังมึงไม่ได้แอบมึงยังเดินไปหากูอยู่ไม่ใช่เหรอ
ว่า อ้าวเหรอวะ หายกันนะมึงอะ
พอ ไอ้ เหี้ยเนี่ยไปเร็วกว่า
Hide and Seek ยังไงพี่รู้จักไหม
Hide and seek
ไป
อ๋อมีปืนพกอยู่ในนี้เสียด้วยข้านั้นได้เปิดเผยที่อยู่ของข้าไปแล้วเจ้าคงจะรู้สินะว่าข้านั้นอยู่ที่ไหน
ไปเรื่องเดียว
ไม่รู้ดิ
โอ้โหสุดยอดมากเลยกูถามจริงนะคือกูจะเจอมึงไหมไอ้ชาตินะกูเดินวนแบบไอ้หนังอินเดียแบบมันแบบคือกูอยู่บีมึงก็แบบบางทีมึงก็ไป
ไป ตีมัน
A อะไรเงี้ยบางทีกูอยู่ A มึงก็ไป บี อะไรเงี้ยคือคือแบบชาตินี้มึงกับกูจะเจอกันไหมไอ้ชาติเนี้ย
โอ้โหไอ้ที่ตัดได้มันไม่ตายแม่งกู
สวยงาม ยังจะเสือกวางนานอีกไอ้เหี้ยว อ้าวสวยดิ
เออตาย
รู้ไหมว่าเกมเนี่ยการปิดเสียงเกมมันคืออะไร
มันคือความชิบหายที่ทำให้มึงตายได้
มึงอะมึงอะมึงอะตายไม่ใช่กูฮัลโหล
ไม่กูไอ้เหี้ย
นี่
กูกูกำลังเปิดเสียงเกมอยู่พี่
ไม่ทันหรอกนะเจ้าน่ะ ว่าเจ้าน่ะจะแพ้ข้าแล้วยังไงล่ะชี้
เออพี่แค่เสี้ยววิเอง
คราวนี้เราจะเราจะเดินแบบไม่เกรงกลัวอะไรแล้วนะฮะเราจะไม่แบบเดินไปหนังอินเดีย ไอ้เหี้ยมึงโยนแบบไม่มองเลยเลยอะชี้ ดูมันโยน เงี้
กูใช้ดีเกิลเป็น
แพ้กูเร็ว
กูใช้ดีเกิลเป็นปืนกลเลย
แพ้
ใช่ไหมฝั่งตรงนั้นแอบ
ตานี้กูจะต้องยิงแต่หัวไหม
มึงมั่นใจเหรอ อืม ไปเอดีกว่า
โอเคแสดงว่าตอนนี้มึงอยู่บีแต่มึงวางมึงบี
ไม่กูวาง
แล้วมึงจะค้านทำไม
กูอยากค้างอะ
เฮ้ย
ไม่ ไม่กูวางบีพี่
เฮ้เฮ้
กูไม่ได้วางบีพี่แต่กูวางบี
สัส เฮ้ย ทำไมกูโดนยิงล่ะชี้เกิดอะไรขึ้น
แว
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเหี้ยคุย ไม่ กูโดนมึงกูโดนมึงยิงตรงตรงนั้นไอ้เหี้ยเลือดเหลือสามสิบ
แหวอยู่ ตลกอีกแล้ว
อ๋ออีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยกูก็หามึงอยู่ตั้งนานโอ้อยู่ตรงนั้น
มึงมึงอยู่ไหนวะ
ไม่ก็ได้เคส
คนอย่างกูอ่ะจะด่าจะแล้วเว้ยกูไม่มีทางไปทางที่มึงดักหรอก
โอเค
เข้ามาไอ้
โดนตีนนะพี่
เฮ้ยตีนใครแล้ว
ไม่ใช่ตีนกูอ่ะ
เกือบตาย
เกือบก่อนแล้วก็ตายไง รู้ว่ามึงอยู่ทางนั้น เออ
เฮ้ กูบอกอยู่นะว่ากูมีแผน
โนเขาไปก็เหี้ยแล้ว จั่ว จั่ว
หน้านี้นี่ไปโดนหัวกูไปไม่ได้ไง
ด้วยความเล่ห์เหลี่ยมแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ของกูทำให้กูไม่หลงกล แผนที่มีความเล่ห์เหลี่ยมน้อย
หมูให้มันน้อยๆหน่อย
เหี้ย โอเค
เรียบร้อย โดนคะแนน
โอ้ โอเคควันเต็มหน้ากูเลย
เฮ้ย
<laughs> คิดว่าจะไม่รู้ตัว
เฮ้
แย่เลย
ดีไม่ตะโกนโล
ไอ้เหี้ยช้าไป
มึงนี่ก็ยืนแบบคนละตรงชาติเลยยืนแบบยืนหม้อไปเลย อ้าวยิงกูไปหนึ่งนัดอ่ะอุ้ยอะไรกัน
อะไรของมึง
เฮ้ย เฮ้ยกูปีนได้ไงอ่ะ
มันฟรีได้พี่ เอาเฮียหายไอ้ โอ้โหค่าสายตาไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยช้าไปอะโอ้ไอ้เหี้ยมึงย่อทำไมอะ กูเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็โผล่มาพี่ โอ้หมดตูดแล้วตังกู
โอ้ เอ ดับเบิลยู พี
<laughs> สองตาติดอะประเด็นอะ
ตอนแรกๆก็คงต้องใช้ปืนพกก่อนแล้วนะชิ
เพราะว่าแต่ฝั่งนั้นอะมันมีพกกลอยู่
เหรอแต่กูไม่ใช้
โอ้ยเหี้ย
อีอี เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดลืมได้ไงวะ
แย่ร้อยร้อยร้อย
มึงมันโง่
โอ้โห
ร้อย
ไอ้สังจะด่ากูทำไมอ่ะไอ้ ด่าโง่ไอ้เน้นๆเลย ให้เกียรติกูหน่อยก็ดี
โอเคกูเกลียดมึง
กูมาถึงเกลียดอ่ะไอ้สัตว์อะไรมึง
ความเหี้ย
เฮ้ยพ่อมึง
กิจกรรมกิจบัตรความเหี้ย
นี่ วิ่งโง่นะเว้ยดูวิ่งโง่แล้ว ได้ตังค์ไหนไอ้เหี้ย
โดนด่า
เที่ยวสนุกเลยสัตว์อุ้ยพ่อมึง มึงมันร้าย ร้ายแก
โอ้ดูแม่งอยู่สลับที่กันเลย
แฮ่ เขาเรียกว่าตั้งใจเล่น
รู้งี้ไม่ลุกขึ้น อ๋อ
อย่าคิดว่าแปดหมื่นสี่พันเซลล์กูจะได้ประโยชน์นะเว้ย
<laughs>
เธอเป็นเป็นประยุทธ์ติดประยุทธ์พอมึง
ไม่อยากรู้อ่ะ
นี่กูรู้สึกว่ากูย่ออยู่เฉยๆแล้วนะทำไมมึง มึงดูโดนกำแพงหลายดอกไอ้จริง มึงอยู่ไหนวะไอสัตว์กูจะยิงหัวมึง สัตว์
รู้ตัวโคตรช้าอะพี่ เหี้ยปืนนี้ เล่นยากวันนี้ไม่มีอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้
ลองหยิบปืนกูขึ้นมาดูดิพี่ปืนน่าเล่นยากวันนี้ไม่มีแล้ว
อ้าวหายแล้วยิบหายแล้วไม่ได้ไปดูปืน
โอ้ยมันหายได้ไง
กดได้ตังค์เลย
มึงหายไปไหนนะพี่
อืม เป็นเอ่อวัฏจักรหนังอินเดียไหม เดินวนๆกันไป
<laughs> กูเจอมึงแล้ว
เฮ้ยพ่อมึง <laughs>
กูคิดว่ามึงยังอยู่ด้านบน
ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเกิดไม่อยากอะ
ฮันแน่นวิ่งช้าไรสัตว์
<laughs> โอ้มึงก้มหน้าลงพื้นนะพี่
<laughs> คือเข้าหน้าเราพื้นอ่ะ
คือก็มึงกำลังสังเกตชีวิตฝุ่นอยู่
ชีวิตเป็นมันไป ทางทางที่แบบศัตรูอยู่หน้าแต่มึงย้ายกูไปมองท่อนไม้อะ เง
เกินไม่เกิน
จบด้วยดี เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถชนะข้าได้งั้นหรือ
ตายตายแล้วไอ้
ถ้าเกิดกูไม่คิดกูคงกดปุ่มยอมแพ้ไปแล้วแหละ
เฮ้ยพี่ผมยอมแพ้กันด้วยเหรอ
ถ้ามันล็อกแล้วคนอื่นล็อกได้กูว่ากูผิด
ครั้งนี้นะก็อย่างเจอกันอ่ะต้องมีคน ทำไมกูยิงไม่
โหนะ
ไม่โผล่ พี่ไม่โผล่พี่
พวกมึงนี่มันเท
ไม่โผล่พี่
เอาแม็กมาเชียร์ลำการเลน มันคือความมี
ไอ้เชี่ยหนานี้ ไม่ได้ไงอ่ะ
เออใช่กูนึกออกแล้วมึงกดมาก็แบบพุ่งไปปุ๊บมึงจะได้ล็อกแทนกูใช่ไหม เออโอ้โห
เฮ้ยทำไมใจถึงว่ายังไม่ตาย
ไอ้เนี่ยไอ้สัส
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
เราพักนึงเดี๋ยวกูก็เล่นละครเปิด
ทันฮ่า
โอ้ยเหี้ย ดอกที่สองไม่มืดอ่ะแย่
กู
Surprise, motherfucker.
แบบแบบฟัง
เฮ้ยแม่มึง
<laughs>
เวลาอยู่บน
สัตว์
ไป ล็อกยัง
กูมารยาทดีเด่น
ไม่ได้ล็อกอะไรเนี่ย
มารยาทดีเด่นหืม
เวลามา
ที่เสียงมีคนชักปืนในแถวนี้
ไม่ไม่มีใครแจ็คเปิล ไอ้เหี้ยมึงโง่
สัตว์เดินผ่านได้เหี้ยมาก
<laughs> มึงเองก็เหมือนกันเลยแต่ระยะมันยังไม่ถึง โอ้ยไอ้เหี้ยปืนฝั่งตำรวจว่ะ
ว่าอยู่ดีว่ากูไม่จอมืดนะ
ใครอ่ะ
อยู่ดีกูก็ไม่ล็อก
เหมือนกูจะถามทำไมมึงไม่ใช่กูอะพี่หงเนี่ยวะ มึงจะจ้องหน้าทำไมวะพี่
ล็อก
กำลังประมวลผลอยู่ใช่ไหมพี่
โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ร้อยเต็มเลยสัตว์เลย
ล็อกหมาไง
ไอ้เหี้ยไม่โดนไฟตะคอกตายเลยพี่ ไอ้เหี้ยช้าเกินไป
ไอ้เหี้ยกูเดินไปหลวงปู่เคมเลยสัตว์มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมึงเข้ามาใกล้ขึ้นอ่ะพี่
หน้านี้
มึงอยากเข้ามาใกล้เองอ่ะ
ไอสัตว์เลือดเหลือหนึ่งเลยนะไอสัตว์พ่อมึง
เห็นกูแล้วเหรอ
เดินไม่ตายเนี่ยลงมาตีไปไม่ทัน
ขำแห้งนี่
โอ้โห ว้าว
<laughs> เจอแล้ว เอ้ย
<laughs>
ใจเฮ้
คราวนี้กูค้างกูบอกเลยกูเล่นกูกดค้างไปเลย
ยมึงคลิปอะไรกันตอนนี้ว่าแต่ละช่อง กดค้างเลยเหรอเอา
เออ
เดินมาอยู่ มันรู้คนตก
ไปทำอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ทำเฮีย อืมบอกว่ามึงโยนไฟคอกตายที่กูโยนทิ้งเอาไว้เล่นแล้ว
เฮ้ยแม่มึง
ไอ้เหี้ยโอ้โห
กดซองเข้าหัวไปเลย
โอ้ยเหี้ยผิดผิดแบบเชี่ยๆเลย เป็นเชี่ยๆที่ไม่ใช่ขอบคุณ เฮ้ย รู้ได้ไงว่ากูอยู่นั่นนะพี่ต่อไปมาแข่งมีดพี่
<laughs> ไม่มีแล้วโว้ย